ไม่ฟันธงว่าถูกไม่ถูกใครผิดนะครับแต่บอกให้ฟังแล้วท่านลองใช้วิจารณญาณกันเองนะครับ มีคนเขาบอกว่าสมัครร้อยหนึ่ง ได้กู้เงินหนึ่งล้าน ร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งนะได้กู้เงินหนึ่งล้านเอาสำเนา สำเนาบัตรประชาชน สิบฉบับไปให้เขา แล้วก็รอได้เงินหนึ่งล้านเลย อ่าเป็นไปได้ไหมครับ อ๋อไม่รู้ครับเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าบอกลาเต้นะครับ ไม่น่าเป็นไปได้ ในหมู่บ้านนึงเอาแค่มีร้อยคนนะครับ ร้อยล้าน สิบหมู่บ้าน เท่าไหร่ครับพันล้าน พันหมู่บ้านนะครับ ใครจะใจดีเอาเงินมาให้กู้โดยไม่ได้อะไร ไม่เอาเงินค้ำประกันไม่เอาสินทรัพย์ค้ำประกัน เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหมครับตอนนี้ระบาดหนักนะครับระบาดหนักแต่แถวงิ้วงามแล้วก็อำเภอตอนทองแสนขันนะครับ เจ้าบ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองนะครับต้องดูแลลูกบ้านแล้วนะครับลาเต้บอกก่อนนะครับว่าจังหวัดอื่นมีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วนักข่าวหลายๆจังหวัดทำเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแค่เรายังไม่เจอเหตุการณ์นี้และ ยังไม่ผิดจริง อ่ายังไม่ผิดจริงแปลว่าเขาเอาไปละร้อยหนึ่งแล้วเขาก็อาจจะยังยังไม่ได้ให้ไง ตามสัญญามันไม่ถึงเวลา แต่ถามความเป็นจริงนะครับว่าเป็นไปได้ไหม สวัสดีครับอธิคุณ <laughs> เป็นไปได้ไหมครับร้อยหนึ่งได้หนึ่งล้าน แจ้งเตือนภัยนะครับในทุกอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตอนนี้ระบาดหนักมากมีคนมาแจ้งในเพจของลาเต้เยอะมากนะครับแต่ละวันไม่ต่ำกว่าสิบ ยี่สิบคนนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยจริง คือ มันยังไม่ผิดนะครับยังไม่ผิดผมเข้าใจในหน่วยงานรัฐนะครับคือยังไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นไงครับแต่แต่เราลองใช้วิจารณญาณกันนะครับ เป็นไปได้ไหมครับหนึ่งร้อยได้หนึ่งล้านไม่มีหลักประกันอะไรเลย ไม่ได้ครับความคิดผมคือไม่ได้ครับ ถ้าได้ก็คงจะสุดยอดมากครับทั้งอีสานนะครับตอนนี้ที่เขาโดนกัน อุตรดิตถ์มาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติที่กำลังจะหลงไปกับเรื่องราวต่างๆ คือหนึ่งร้อยไม่เยอะหรอกครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือ สำเนาบัตรประชาชนสิบฉบับ ที่เขาเอาไปเขาเอาไปทำอะไร ไปกู้เงินไปเอารถ หรือว่าไปทำอะไรเอ่ย คือ อยากให้คิดนะครับว่า สำเนาบัตรประชาชนสิบฉบับที่เขาเอาไปทำอะไรนะครับ เขาเอาไปทำไมแล้ว มันจะเกิดเหตุการณ์ในอนาคตอะไรบ้างนะครับ ระบาดหนักมากนะครับสำหรับหนึ่งร้อยแลกหนึ่งล้านนะครับช่วงนี้นะครับ แต่กติกาของแต่ละที่ก็แยกกันไปอีกนะครับหนึ่งร้อยได้แปดแสนได้เจ็ดแสนได้ล้านห้ามั่งคือแล้วแต่แยกกันออกไปผมไม่บอกว่าผิดนะครับผมไม่ได้ห้ามด้วยผมไม่ผิดนะครับผมเผยแพร่ผมแค่เตือนภัยเพราะว่าไม่รู้ความจริงเป็นยังไงยังไม่มีใครผิดนะครับแค่บอกก่อนว่าให้ท่านลองคิดดีๆลองคิดดีๆลองคิดดีๆครับว่า เป็นไปได้ไหมหนึ่งร้อยได้หนึ่งล้านตอนนี้ระบาดหนักที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ โอเคครับ เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวลาเต้จะเผยแพร่ไปในเพจทุกเพจของลาเต้นะครับ เพจที่เผยแพร่ไปคือเพจที่ ลาเต้เป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าหนึ่งร้อยแลกหนึ่งล้านมีจริงไหมเป็นไปได้ไหม ไม่มีใครในหน่วยงานของภาครัฐตอนนี้ที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับลาเต้ขอเป็นคนแรกแล้วกันที่ออกมาพูดเพราะว่า ไม่ได้ห้ามไม่ทำนะครับแต่อยากให้คิดเยอะๆว่าเป็นไปได้ไหมหนึ่งร้อยแลกหนึ่งล้านที่ระบาดอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เขาอ้างหน่วยงานอะไรมากมายนะครับน้องแนนเขาอ้างหน่วยงานอะไรหลายๆอย่างเลย คือ โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวเราลองติดตามข่าวสารกันต่อนะครับแล้วก็ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมนะครับลาเต้มีข้อมูลจะเพิ่มมาให้นะครับ แต่บอกก่อนเลยครับนี่คือเรื่องที่กำลังระบาดของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหนึ่งร้อยแลกหนึ่งล้าน เป็นไปได้ไหมท่านลองคิดนะครับลองช่วยกันคิดแล้วก็ลองเตือนเตือนคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเผื่อเผื่อเขาอาจจะหลงหรือเข้าใจผิดไปไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่ว่าเป็นไปได้ไหมโอเคครับงั้นวันนี้ลาเต้คงไม่มีอะไรมากมายนะครับใครที่เบื่อไลฟ์ของลาเต้นะครับก็กดเลิกติดตามนะครับแล้วก็สามารถเห็นโพสต์ของลาเต้ต่อได้นะครับเพราะว่าลาเต้ไปโพสต์เป็นสาธารณะนะครับกดเลิกติดตามมันไม่ขึ้นหน้าฟีดนะครับแต่ว่าสามารถหาดูได้ โอเคนะครับ ไปอยู่ในกลุ่มก็ได้ครับเดี๋ยวลาเต้ไปโพสต์ครับ โอเคครับงั้นขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็การติดตามลาเต้นะครับ